จำลองเนื้อสัตว์ แบบจำลองนะเนี่ย สวยมาก ออกจาก กระเช้าชิวทอนแล้วนะครับ เรากำลังไปเที่ยวใน ชิวทอน ไปแพลตฟอร์มวิว มันมีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ นี้ หน้าผา
The visibility's not good, yeah.
ถึง ชิวทอน กำลังก่อสร้างอยู่ แต่หิมะตก หิมะตก ไม่ได้ออกอีกแน่เลย
สูงมาก
ยังเป็นหิมะอยู่เลย เห็นอะไรไหม อันนี้ก็ออกจากบริดจ์กระเช้านะครับ เพื่อไปที่ชิวทอน จะไม่ค่อยเห็นอะไร เมฆปกคลุมทั่วเขาเลยกับหิมะ หิมะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าข้างบนจะได้เห็นหรือเปล่าเนาะ มันเป็นหิมะหมดเลย ตอนนี้ขึ้นกระเช้าที่3แล้ว จากบริดจ์ไปชิวทอน เรากำลังจะ เดินทางจากสถานีกระเช้าบิดเพื่อไปที่ ชิวทอนที่พยัคฆ์ร้าย007นี่กระเช้านะครับเราขึ้นกระเช้าตัวนี้
นั่งกระเช้าขึ้นชิวทอน อยู่ที่สถานีเด็ก สถานีรถกระเช้านะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นหาใครเอ่ย
ไปหาพยัคฆ์ร้าย007
เรา จะขึ้นไปพยัคฆ์ร้าย007ที่ชิวทอน ตอนนี้หิมะกำลังตกสโนว์มากเลย เรากำลังจะไปเบอร์1ที่เรียกว่าชิวทอน เบอร์2บริก แล้วก็เบอร์3เป็นมอลเล
โอ้ ไปชนหน้าผา โอ้
โอ้ย
อะไร
โอ้
จูเลีย
เขาบอกให้ change จาก bridge ไป เดี๋ยวเราจะ change จาก bridge ไปชิวทอน
กำลังเปลี่ยนกระเช้าอีกตอนนี้อยู่ที่สถานี
บริกตอนนี้บริกแล้วนะครับที่2667เมตร หรือ 8,783 ฟุต เราเปลี่ยนมา3กระเช้าเนาะ แต่กระเช้าที่2เป็นแค่เปลี่ยน transfer เฉยๆไม่ใช่สถานี เมื่อกี้เราแวะมอลเลอร์ละบริกเราอาจจะไม่ได้แวะจะขึ้นไปเลย อุปกรณ์ใหญ่โตมาก เหล็กที่ใช้ โครงสร้างเป็น stainless steel stainless steel บิด
ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยเราอยู่ที่ชิวทอนนะคะ เขาชิวทอน ที่ในหนังเรื่องเจมส์บอนด์007มาถ่ายทำที่นี่นะคะ
หิมะกำลังตก
หิมะกำลัง
เลยไม่เห็นวิว
ค่ะ
ข้างนอกเนาะ
ชิวทอน
เดี๋ยวจะไปถ่าย ชิวทอนให้ดูชิวทอนอยู่นี้
ป้ายอยู่โน่น
ตอนนี้เป็นโดมสำหรับ เดิน
เดินทานอาหารล้อมรอบ
แล้วก็ 360องศา เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงป้ายสูงสุดของมันหน่อย คุณอ้อ คุณอ้อ
ดีจังไม่มีคนแย่งถ่าย
ชิด ดีคนมาน้อยมาก นี่เป็น น้ำแข็งจากหิมะเริ่มละลายก็กลายเป็นน้ำลงข้างล่าง ข้างล่างลำธารน้ำก็จะเต็มตลอดหลังจากนี้ไป ภูเขาที่เป็นหิมะก็จะเริ่มเป็นสีเขียว ต้นไม้จะงอกงาม มองไม่เห็นแล้วนะครับ อันนี้ผ่านเมฆแล้ว
Ja. Ja. Mhm. Ja, ja. Ja, wir sind gerade dran. Ich habe dort rum wär's gesehen, aber
Ja, es ist natürlich noch eine Person ist, muss ich natürlich auch ein bisschen
Ja.
Wie schlau das ist, weiß ich auch nicht, aber
เมืองเมอร์เลน เขาชิวทอน
so wegsam ist es nicht und wirklich gut läuft die Person oben. Ja, genau. Du weißt, dass ich will. Gemschi haben.
Ja.
Genau.
Ja. Ja.
โอเค
Ja.
ท้องฟ้าเปิดจริงๆ สวย เหมือนภาพในนิยาย
Ja, das ist so. Die gleiche Kenntnis auch motiviert.
เขาไม่รกนะครับ
Macht nichts, es hat ja noch Freude, wenn Studenten
อันนี้เราขึ้นกระเช้า
Genau.
ตอนนี้จากมอลเลนจะไปบริก บริกไปชิวทอน ที่ถ่ายหนังเรื่องพยัคฆ์ร้าย007 ตอนนี้กำลังจะขึ้นจากมอลเลนไปบริก แล้วก็ไป ก็มีจุดรวมพลกันตรงนี้เนาะสำหรับคนจะเดินต่อนะด้านขวามือ เขาเรียกว่า Main Point Area ตรงนี้เนาะ มีน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วย โชคดีวันนี้ฝนไม่ตก ขึ้นแล้ว วัวแข็งแรงมากเพราะต้องเดินเขาขึ้นไปกินหญ้า แล้วต้นไม้สูงก็จะเป็นไม้ที่ใช้ทำบ้าน ทำอุปกรณ์ต่างๆ พวกเฟอร์นิเจอร์ นะครับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านห้องเก็บ เครื่องมือการเกษตร หรือเก็บพวกพืชผักสวนครัวอุปกรณ์ก่อสร้างก็จะทำโรงเก็บ ด้านขวานะครับ
Und dann auch eine gewisse Kontrolle.
Das ist ein grosser, oder was?
Wie viele Leute gehen da rauf?
Das ist ein grosser Transport.
แว่นจะดำตลอดเพราะปรับแสง แต่จริงๆไม่ชอบนะครับด้านขวาก็สวยมากเลย
Ja.
Ja.